สวัสดีครับวันนี้พบกับผมดิ่งเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้มีรถนะครับมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับได้เป็น Toyota Altis นะฮะ <coughs> ขออภัยจริงๆนะครับเป็น Toyota Altis เป็นสีหายากเนาะ ได้เป็นตัว 1.8e นะและปี 2019 นะฮะลูกค้านะได้เป็นตัว 1.8e ปี 19 นะปกติเนี่ยนะครับถ้าเป็น 1.8e นะผมจะขายอยู่ประมาณ 449,000 หรือ 459 นะคันนี้พิเศษไปเลยนะให้เพียงแค่ 429 นะฮะ เป็นตัว 1.8 คันเดียวนะฮะภายในร้านที่เป็นสีเทาดำสีเทาฟ้านี่นะครับนะเพราะว่าถ้าเป็นตัว 1.6G นะปี 18 เนี่ยผมจะขายอยู่ประมาณ 409 นะครับถ้าเป็นปี 19 ก็จะขายประมาณ 419 นะฮะอันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะครับขายอยู่ที่ 429 เท่านั้นเองนะครับได้โครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆแน่นอนนะฮะทั้งโครงสร้างนะหรือสีสันนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะไม่พอนะฮะคันนี้นะครับมีกุญแจสำรองให้ครบๆนะฮะนะเป็นรถปี 2019 เลขไมล์เนี่ยใช้งานไป 120,000 โลนะกำลังดีเลยนะเพิ่งผ่านการ เช็คระยะใหญ่มานะครับที่ 100,000 โลนะฮะนี่ฮะยังใช้ได้อีก 30,000 กว่าโลนะครับที่จะต้องเช็คใหญ่เนาะนะครับนี่ฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะเครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 7,200 บาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจก็ 0992602443 นะฮะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะกำลังปรับสภาพนะแต่ว่ามันเป็นรถที่สวยนะก็เลยต้องรีบรีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับเนี่ยฮะเป็นสีเทาสีหายากแล้วไม่พอเป็นเครื่องยนต์ 1,800 นะเราได้เป็นปี 19 ด้วยนะฮะก่อนหน้านี้ถ้าเป็น ปี 19 นะฮะ ผมจะขายนั่นแหละฮะอย่างที่แจ้งไปนะ459 นะฮะอันนี้ได้ต้นทุนมาต่ำนะมีตำหนินิดเดียวนะลูกค้ามีตำหนินิดเดียวตรง อะไรนะที่วางแก้วน้ำ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับอ่ะก่อนรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับอ่ะเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะเนี่ยฮะฝนตกโปรยปลายนะผมเช็ดไม่ไหวจริงนะมันเนี่ยยังตก ปล่อยๆอยู่เลยนะฮะก็มีสะเก็ดไอฝนมาบ้างนะ แต่ตรวจสอบให้ก่อนแล้วนะก่อนหน้านี้นะฮะนะครับนี่ฮะโคมไฟหน้าเลยฮะ สวยๆใสๆอย่างนี้นะมี daytime ให้นะครับนี่ฮะเป็น LED 4 จุดอย่างนี้เลยนะฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะฮะซ้ายขวานะได้แท้เดิมแน่นอนนะครับ <coughs> นะฮะเนี่ย ตัวชายกันชนหน้านะฮะไม่คูดไม่เบียดนะไม่คูดไม่เบียดนะครับไม่มีคูดไม่มีเบียดเลยนะครับ นี่ฮะ จิตกริบครับลูกค้านะกระจกแท้เดิมทุกบานรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะ นะครับ ไม่พอนะกุญแจสำรองมีมาให้ครบๆนี่ฮะได้แท้เดิมเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันนะครับนี่ฮะตัวฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะ อันนี้เป็นคราบน้ำนะลูกค้านะผมต้องขออภัยจริงนะเช็ดแล้วนะแต่ว่าฝนตกนะฮะแต่รถสวยจริงนะต้องรีบรีวิวให้ดูนะครับ อ่ะไปรับชมกันต่อนะครับ <coughs> นะขออภัยจริงนะฝนผมตากฝนมา 4-5 วันติดนะฮะ เสียงแหบแห้งเหมือนกันนะครับ เนี่ยพาชมดูใกล้ๆเริ่มที่หัวน็อตเลยนะฮะ นี่ครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะลูกค้านะฮะ ชัดๆนะชัดๆชัดๆชัดๆนะน็อตปงน็อตแก้มนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คร่องรอยเม็ดสปอตนะฮะ เบ้าชงเบ้าโชกหัวกะโหลกนะฮะเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะ นี่ฮะโคมไฟแท้เดิมนะฮะไทโคอิโตะนะฮะนี่ประทับตาชัดเจนแน่นอนนะฮะนะครับ สวยๆใสๆนะครับคานหน้าคานหม้อน้ำนะแท้เดิมนะฮะ นี่นะฮะ ได้สวยใสกริบจริงนะฮะการันตีได้เลยนะเดี๋ยวลงรายระบุในสัญญาซื้อขายให้ได้เลยนะฮะ ชัดเจนนะฮะ หัวนงหัวน็อต นะน็อตกงน็อตแก้มนะฮะนี่ฮะโอ้ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะเลขไมล์120,000 โลนะฮะ รถ5 ปีนะฮะ นี่นะครับรถ5 ปีนะครับ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะฮะเรารถเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะเป็นรถครบสัญญาเช่านะนี่ ตัวเครื่องแห้งๆ clean ๆนะไม่มีคราบน้ำมันนะ สายไฟต่างๆไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะท่อน้ำไม่มีคราบ การแตกรั่วซึมนะฮะเปื่อยนะฮะนี่ประเก็น ฉนวนกันความร้อนตัวหน้าห้องหลังห้องเครื่องนะฮะนี่ฮะสภาพสวยใสกริบๆเลยนะหรือว่าตัวนี่ครับ กันความร้อนฝาเครื่องไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะฮะ รูพรมต่างๆคมสวยชัดเจนนะซีลอ่อนเดิมนะฮะ นี่ฮะชัดเจนนะครับ สติ๊กเกอร์มกงมกนะครับอยู่ครบนะฮะทุกค้าอ่ะไปกันต่อนะฮะ <coughs> ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะฮะขอบ16นะ ยางเนี่ยได้เป็นโยโกฮาม่านะฮะปี23ดอกยางเหลือหนาๆลึกๆอย่างนี้ใช้งานอีกยาวนานนะครับได้เป็นดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็ก7ใบ พี่จ๋า คันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะหลังจากคลิปออกไปนะฮะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะฮะไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้ครบเสร็จสับนะ ชายประตูนะฮะไม่ค่อมไม่เบียดลูกระนงลูกระนาดนะฮะนี่ฮะไม่มีคราบยางมาตรงยางมาตอยนะ เหลี่ยมสีสันตัวรถไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะ คิ้วกันศาสตร์ประตูมีมาให้ครบเสร็จสับนะฮะหลังคาสีสวยสดใสนะฮะไม่จอดตากแดดสีไม่ลอกไม่ร่อนไม่ซีดไม่จางนะครับไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางมงยางไม้นะครับอ่ะไปดูสภาพ แผงประตูนะฮะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะลืมไม่ดูกระจกหน้าเนาะ ขอทานอภัยจริงๆนะฮะ เนี่ยฮะ ประทับตาโตโยต้าอยู่แล้วนะตัว 1.8 นะนี่เขาเสริมคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะครับนะ แผงประตูนี่มีตำหนินิดหน่อยนะมีประมาณนี้นะครับ แค่นั้นเอง ชายประตูนะครับซีลอ่อนเดิมนะยางกันกระแทกเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะแผงประตูนะฮะสะอาดสะอ้านนะฮะ นี่ พนักเท้าแขนนะบุนวมหุ้มผ้ามาพร้อมกับตัวกาบนะนี่ฮะ ได้ลำโพงมาคู่หน้านะชายบันไดนะครับไม่มีร่องรอย ปลายรองเท้านะขีดข่วนนะฮะตัวยางขอบประตูนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะภายในเป็นเบาะผ้าคลุมโทนดำมาให้นะเดินตะเข็บได้เทานะนี่ฮะเบาะฟูๆตึงๆนะ ไม่ยุบไม่แฟบนะระบายความร้อนได้ดีนะ ผ้าสะอาดสะอ้านพลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะครับ นี่เป็นรถครบสัญญาเช่านะลูกค้าหัวนงหัวน็อตนะครับชัดเจนนะแผ่นเพจนะตรงปีตรงรุ่นนะฮะ นะปี2019นะครับนะ นี่ติ๊กเกอร์คำเตือนแอร์บงแอร์แบ็กอยู่ครบนะฮะหัวนงหัวน็อตชัดเจนนะครับ อ่ะไปกันต่อนะใครสนใจด่วนเลยนะผมบอกเลยนะอยู่ไม่นานแน่นอนนะ โทรหรือ add ไลน์มาได้นะครับที่ 0992602443 นะครับด่วนเลยนะ สนนราคา 429,000 บาทนะครับรถปี 19 นะฮะ 1.8e นะ เนี่ยครับ สะอาดสะอ้านทุกมิตินะครับ นี่นะฮะ มีตำหนินิดเดียวเดี๋ยวผมพาไปชมนะ มีตำหนินิดเดียวแล้วไม่เกี่ยวกับการขับขี่ไม่เกี่ยวกับออปชั่นฟังก์ชันของตัวรถแน่นอนนะฮะ ดิสเบรก4ล้อนะฮะล้อแม็กไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะฮะซุ้มล้อนะฮะนี่นะฮะไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีร่องรอยการปะผุนะครับ สวยๆใสๆ clean ๆแบบนี้นะฮะ รีบเลยนะครับด้านท้ายนะฮะไฟท้ายนะ เป็น LED Guiding Light นะฮะ นี่ฮะ สีสวยใสรอบคันนะชายกันชนนะครับไม่คูดไม่เบียดนะครับทีมซ้อนแผงนี้ให้ทั้งสองฝั่งนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ นี่ฮะ ไม่มีค่อมลูกระนงลูกระนาดไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะช่องไฟอยู่คมคมสวยนะฮะไม่มีการเบียดการ กระทบกระทั่งนะไม่มีการโดนแปะนะครับนี่ฮะตัว โลโก้อักษรนะ 1.8e ชัดเจนนะตัวโลโก้ตัวโคล่าอันติดนะฮะ ไฟท้ายโคมไฟท้ายแท้เดิมนะครับไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะ ไฟเบรกตรงที่3อยู่ในกระจกนะฮะไล่ฝ้าหลังมีมาให้ครบๆนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะส่องให้แล้วดูดินี่คันเกอร์คำเตือนแท้เดิมจากโตโยต้านะครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายชมกัน ไปกันต่อนะสถานที่ครับแคบนะไม่มีที่รีวิวจริงๆนะเนี่ย ต้องยอมลุยน้ำนะมารีวิวให้ลูกค้าดูดิฮะดูรถผมจอดอยู่ตรง มีที่ตรงนี้ที่เดียวแหละนะ หัวมุมทางเดียวก็ด้วยนะฮะ แต่เพื่อให้ลูกค้าได้ของดีนะต้องรีบรีวิวนะฮะนี่ฮะหัวนงหัวน็อตชัดเจนนะไม่มีร่องรอยขยับนะฮะซีลอ่อนนะครับเดิมนะฮะนี่เห็นไหมคมสวยนะฮะ นี่คมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะไทโคอิโตะนะครับ ตัวหมุดพลาสติกต่างๆนะฮะไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะฮะนี่รูคมกลมสวยนะฮะ ทุกรูทุกเม็ดนะครับ สวยใสขนาดนี้นะครับปี19ด้วย นะอย่างที่บอกไปนะฮะดูตัวพรมนี่นะฮะ เปิดขึ้นมานะฮะ โอ้โห โอ้ยางอะไร เส้นรอบยางยังอยู่นะครับ หมายถึงว่ายางอะไรไม่เคยเปลี่ยนนะนี่ฮะเม็ดองเม็ดอาร์ชัดเจนนะครับ ไม่เคยสลับสับเปลี่ยนยางอะไรนะฮะเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบๆนะซีลอ่อนทางมะพร้าวนะ ซีลทางมะพร้าวนะคนละสีกับตัวโครงสร้างแน่นอนนะชัดเจนนะตัวเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับจันลอยท้ายนะเนี่ยฮะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนเลยนะครับอ่ะไปกันต่อนะอย่างรวดเร็วนะจอดขวางทางเขานะ นี่ดูผิวพรรณด้านรถนะ นี่รถโดนไอฝนนะลูกค้ายังสวยขนาดนี้ดูนะฮะ นี่ล้อแม็กไม่คูดไม่เบียดนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อสะอาดสะอาดนะดูทุกมิติจริงๆนะครับสนใจด่วนเลยนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลย 0992602443 นะ พาชมขนาดนี้ พี่ช้าไม่ทันคนอื่นแน่นอนนะครับบอกได้เลยรับประกันนะฮะรับประกันได้เลยนะ นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ ด้านท้ายนะฮะมีที่เสียบ USB ให้2จุดนะผ้ายางกระดุมเข้าผ้ายางเข้ารูปมีมาให้ครบๆจบๆนะครับอ่ะไปดูฝั่งคนขับนะได้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะครับตัว 1.8e นะ นี่ฮะกระจกแท้เดิมทุกบานนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะตัวหนังสือตัวอักษรไม่เลือนไม่จางนะฮะนี่ฮะคมคมชัดนะดูดินะ สภาพสวยงามพร้อมใช้เลยนะ ใช้บันไดคนขับนะครับนี่นะฮะติ๊กเกอร์คำเตือนแอร์แบ็กนะติ๊กเกอร์ลมยางนะฮะนี่ ไม่มีร่องรอยเปิดหรืองัดแงะนะครับคมๆสวยๆนะหัวนงหัวน็อตนะครับชัดเจนนะ นี่ เบาะคนขับนะมีร่องรอยใช้งานนะ แต่ไม่ยุบไม่แฟบนะฮะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้อีกทีนะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆหมาดๆนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะแจไขสตาร์ทพวงมาลัย multifunction นะครับ จอนะฮะ เครื่องเสียงแท้เดิมโรงงานนะฮะแอร์แบบอนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะฮะมีตัว ที่จุดบุหรี่ให้อีกนะฮะแล้วก็มีเก๊ะเก็บของนะ แอร์นะฮะเป็นแอร์แถวนะครับแล้วก็มีโหมด manual นะนี่ที่ผมให้ดูที่ผมบอกว่ามีตำหนิมีตรงไหนพี่นี่ฮะ ตรงที่วางแก้วน้ำนะผมลืมถ่ายรูปไว้นะมันเหมือน กาวเหมือนกาวหยดใส่อะนะฮะอันนี้ถอดไปสั่งอะไรนะครับมีแค่นี้นะฮะดูดีรับได้ไหมนะฮะที่รีวิวมามีแค่นี้แหละนะฮะที่มีตำหนินะฮะรถสภาพสวยใสกริบๆอย่างนี้เลย นะ นี่คอนโซลนะป้าสะอาดสะอ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะกุญแจเป็นรีโมทนะครับมีให้2ดอกนะครับผม กุญแจสำรองมีครบๆนะ นี่นะครับ นี่เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 121,000 โลนะครับนี่นะฮะ ตัวชุดเครื่องเสียงนี่ฮะไหนกงนาฬิกาอยู่ครบจบหมดเลยนะครับ สวยใสขนาดนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ นี่ เป็นตัว ALTIS 1.8e นะปี 2019 นะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะเป็นรถครบสัญญาเช่านะเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ ตัวเครื่องแห้งๆ clean ๆนะนี่สตาร์ทเปิดแอร์อยู่นะครับ สตาร์ทเปิดแอร์อยู่นะ เดี๋ยวจะบอกว่า แหมถ่ายแต่เครื่องนิ่งๆนี่ เปิดให้ดูเลยไม่มีไอไม่มีควันนะครับชัดเจนนะ ตะกี้ให้ดูช่วงล่างยัง นะครับนี่ฮะ ขอประทานอภัยจริงๆนะผมตากฝนนะ5 วันติดนะลูกค้านะฮะ เสียงเนี่ยอาจจะแหบๆเสียงเลือนหายนะแต่บอกได้เลยนะ ก่อนเอามาลงช่องทุกคันนะผมคัดให้เป็นพิเศษนะครับใครสนใจก็ 0992602443 ได้เลยนะเดี๋ยวผมทวนให้ นะครับทวนให้นะครับคันนี้นะครับ Toyota Altis 1.8e ปี 2019 นะฮะเลขไมล์ 120,000 โลนะฮะ คันนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ ผ่อนเพียง 7,200 บาทนะครับใครสนใจรีบเลยนะฮะ 0992602443 เบอร์นี้สามารถโทรหรือ add ไลน์ได้นะครับผมนะฮะ อยากให้โทรหรือ add ไลน์มากกว่านะของสวยๆใสๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าถ้า คอมเมนต์ผมเข้ามาตรวจคลิปเนี่ยแค่วันละ3รอบนะฮะเช้าเที่ยงเย็นเนาะ เซลล์ผม 30-40 คนขายออนไลน์ทุกคนนะไม่ทันคนอื่นแน่นอนนะครับใครสนใจก็โทรเลยนะครับผมยินดีรับสายหรือว่า add ไลน์ไว้เนาะยินดีตอบโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ไว้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยนะเผื่อผมมี ลงคลิปใหม่เนาะมีรถคันไหนสวยถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ